สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel daddy cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเนื้อน่องลายตุ๋นยาจีนครับวันนี้เราจะตุ๋นกันแบบนานๆเนื้อเปื่อยๆนุ่มๆละลายในปากกันเลยนะครับตัวน้ำซุปเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความหอมของเครื่องตุ๋นยาจีนด้วยนะครับทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะจิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆก็อร่อยเข้ากันครับตัวเนื้อตุ๋นนี่เราสามารถนำไปทำได้อีกหลายเมนูเลยนะครับจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะปรุงเป็นน้ำต้มยำแซ่บๆก็อร่อยเข้ากันครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน้ำเปล่าสำหรับต้มน้ำซุปนะครับเราใช้ประมาณ2 ลิตรครึ่งถ้าเราต้มไปแล้วน้ำมันงวดลงเราสามารถเพิ่มได้นะครับต่อไปเป็นเนื้อน่องลายเราใช้ทั้งหมดประมาณ1 กิโล 3 ขีดครับต่อไปเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับเราใช้ประมาณ1ห่อมีขายที่แมคโครโลตัสหาซื้อได้เลยนะครับต่อไปเป็นรากผักชีบุบ3รากรากขึ้นช่ายบุบ3รากช่วยเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือ1ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเราใช้พริกสดประมาณ20เม็ดกระเทียมจีนประมาณ6กลีบรากผักชี2รากน้ำปลา3ช้อนโต๊ะน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมะนาวประมาณ2ช้อนโต๊ะครับสุดท้ายก็เป็นกระเทียมสำหรับทำกระเทียมเจียวนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาเตรียมเนื้อน่องลายกันก่อนนะครับเราใช้เนื้อส่วนเนื้อน่องลายนะครับมันจะมีเอ็นแทรกแบบนี้นะครับเวลาเราตุ๋นออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความกรุบๆของเนื้อทำให้อร่อยมากเลยนะครับขั้นแรกเราก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆแบบนี้ครับขั้นตอนต่อไปเรานำน้ำเนี่ยไปตั้งให้เดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไปตามด้วยรากผักชีแล้วก็รากขึ้นช่ายจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันจากนั้นเราก็นำเนื้อน่องลายเนี่ยใส่ลงไปตุ๋นเลยครับขั้นตอนนี้เราจะเร่งเป็นไฟแรงสุดเลยนะครับเราจะตั้งจนน้ำเนี่ยมันเดือดพล่านเลยครับพอน้ำเดือดแล้วมันจะมีฟองลอยออกมาแบบนี้นะครับเราก็ช้อนฟองที่เป็นสีดำๆเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับตัวน้ำซุปของเราจะได้ไม่ขุ่นครับ พอเราช้อนฟองออกจนหมดแล้วนะครับเราก็จะเบาไฟลงนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็นำฝามาปิดแล้วก็เปิดแง้มๆไว้นะครับตัวน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่เดือดแล้วก็ล้นออกมานะครับจากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับระหว่างที่ตุ๋นเราก็หมั่นมาเปิดฝาแล้วก็คนไปด้วยนะครับเนื้อจะได้โดนความร้อนทั่วๆกันครับถ้าน้ำมันแห้งเราก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับตุ๋นไปเรื่อยๆจนเนื้อเนี่ยมันเริ่มเปื่อยเลยครับพอเนื้อของเราเริ่มเปื่อยแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับโดยใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มเข้าไปครับจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเนื้อเนี่ยมันเปื่อยนุ่มเลยครับวิธีทดสอบว่าเนื้อเนี่ยมันเปื่อยนุ่มใช้ได้หรือยังนะครับเพื่อนๆลองเอาส้อมมาจิ้มดูนะครับถ้ามันทะลุง่ายๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็เตรียมยกออกจากเตานำมาหั่นเป็นชิ้นได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำกระเทียมเจียวกันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วเราก็นำกระเทียมสับเนี่ยลงไปเจียวให้หอมเลยครับเราใช้ไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะครับเจียวไปเรื่อยๆจนกระเทียมเนี่ยเหลืองกรอบเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่รากผักชีลงไปตำให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกสดลงไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับตัวพริกเนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็นพริกขี้หนูพริกจินดาได้หมดเลยนะครับพอโขลกทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยแล้วก็เติมน้ำมะนาวเข้าไปครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆแบบนี้นะครับจิ้มกับเนื้อแล้วอร่อยมากๆเลยครับเรากลับมาดูที่เนื้อน่องลายตุ๋นของเรานะครับหลังจากที่เรายกลงออกจากเตาแล้วเราก็นำเนื้อเนี่ยออกมาหั่นให้เป็นชิ้นเลยครับ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ตามเมนูที่เพื่อนๆจะนำไปปรุงเลยนะครับวันนี้เราจะทำคล้ายๆกับเป็นลวกจิ้มนะครับเราก็เลยจะหั่นให้ชิ้นใหญ่นิดนึงครับ นี่นะครับเนื้อน่องลายชิ้นใหญ่ๆหั่นเป็นชิ้นเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อน่องลายนี้จะเปื่อยนุ่มแล้วก็มีเอ็นกรุบๆให้ทานด้วยนะครับพอเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เวลาเราจะเสิร์ฟเราก็จะโรยหน้าด้วยใบขึ้นช่ายซอยสักหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำซุปตุ๋นยาจีนนะครับเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะครับสุดท้ายเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับวางคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเพิ่มความแซ่บความอร่อยเข้าไปอีกครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเนื้อน่องลายตุ๋นยาจีนครับวันนี้เราเลือกใช้ส่วนน่องลายนะครับเพราะว่ามันมีเอ็นแทรกเวลาตุ๋นออกมาแล้วจะมีความกรุบๆทำให้เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกครับสูตรนี้จะทำเป็นเมนูอื่นๆก็ได้นะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ได้จะทำเป็นต้มแซ่บเนื้อก็ยังได้เลยนะครับทำได้อีกหลากหลายเมนูเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปตุ๋นทานกันดูนะครับอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงแต่รับรองว่าตุ๋นออกมาแล้วอร่อยคุ้มมากๆเลยครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ daddy ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ